สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้อยู่กับบ่าวจิมคือเก่าครับท่านผู้ชม ตื่นแต่เช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย ท่านผู้ชมเอ๋ย โอ้โกย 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 โอ้ย เมื่อยเด้ ยังอยู่นี่ครับท่านผู้ชม ยังอยู่สวนคือเก่าครับ มื้อนี้เช้าๆ ครับท่านผู้ชม ว่าสวยแน่ล่ะครับท่านผู้ชม ตะวันก็ได้ ฮะ แม่นยัง ย้อยมึงเรื่องมันเกิดเด้ หาแต่เรื่องเด้ พรีเซนเตอร์ก็ได้ ท่านผู้ชมมากู้มันครับท่านผู้ชม โอ้ย เพิ่นมากู้มัน ไว้ร่องนี่ละ ร่องเจ้านี่ละ ร่องขาเจ้านี่ หม่องนี่ละ วางหม่องนั่นแหละ วางหม่องนั่นละ โอ้ย กู้มันครับท่านผู้ชม นี่ ปีนี้ผลผลิตเป็นจังใด โอ้ย เจเพิ่นเฮ็ดคักท่านผู้ชม เจเพิ่นเฮ็ดคักขนาดเด้ ไงว่าซั่น โอ้ มันไงท่านผู้ชม ผมเจ็บปอดเด้ เจ็บหม่องหัวใจพี้นะ นี่ท่านผู้ชมนี่ โอ้ย นี่ การกู้คันนี้จังซี่แหละท่านผู้ชม มันกู้ง่ายท่านผู้ชม เฮาเอารถแหละก็ได้ รถเพิ่นดุดแหละ นี่ท่านผู้ชม เฮ้ย อาบน้ำแล้วบ่เจ้านี่ คือใส่ชุดเก่าบัดทีนี้ ฮะ ฮะ ท่านได้อาบน้ำบ่เดี๋ยวนี้ มื้อเช้า เมื่อคืนนี่ได้อาบอยู่บ่ เมื่อคืนนี่นะ
อาบแล้ว
โอ้ย ข้อยจะว่าอยู่ ข้อยว่าอยู่มันเหม็นหยัง ข้อยว่าเหม็นมันเน่าบ่ <laughs> โอ้ย ปีนี้ผลประกอบการเป็นปีทองเนาะท่านผู้ชม เป็นปีทองของชาวสวนมันเนาะ ราคามันก็ไคแน่ โอ้ ตั้งแต่ประยุทธ์ออกไปนี่ไคแน่โลดได้ท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> มันดีตั้งแต่ปีกายนะบ่ หากดีปีนี้บ่
ปีกายนี่ก็ดีอยู่
ปีกายนี่ก็ดีอยู่เนาะ โอ้ นี่ผลพวงที่ท่านประยุทธ์บ่เฮ็ดสัญญาไว้เนาะ ท่านอาจารย์เศรษฐ์เพิ่นยังบ่ทันได้โชว์ผลงาน เพิ่นว่าสิซื้อ 5 บาท โอ้
มันหัก
มันหัก นี่ดิ ดี มันอยู่ดี มันอยู่ดี โอ้ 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 เจ้าสับขาข่อยเด้ ยัง ท่านผู้ชม จั่งซี้แหละ อยู่กันตามประสา ผู้ลางคนว่าสิได้จักบาทเฮ็ดแนวนี้ เว้าแนวนี้เถาะเนาะท่านผู้ชมเนาะ กิโลละ 3 บาทน่ะ นี่เอานี่ก่อน นี่เอาหลบทางก่อน กิโลละ 3 บาทนะท่านผู้ชม นี่นะ เหง้านี่นะก็สิได้ละร้อยนี่ ได้ละเท่าใดนี่นะ อันนี้สิได้จักกิโลท่านผู้ชมนี่ คิดเบิ่งเอา ว่าแพงจั่งใดมันสำปะหลังเดี๋ยวนี้นะ นี่ ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ก็สิได้ฮอดโลแล้วเด้นี่ นี่รวมกันนี่เนี่ย นี่ เพิ่นรวมกันนี่จะได้เกือบ 6 7 8 โล ในหม่องนี้นะ นี่ เจ้าคิดเบิ่งโลด บ่ได้ขี้คุยเด้ ข้อยฮู้จักมาตั้งแต่โดนเลยเด้ ว่าเหง้าหนึ่งเนี่ย เฮาสิได้จัก 30 บาทนี่ นี่เหง้านี่นะ นี่ เฮาแค่ปลูกให้มันได้ล้านเหง้านี่ นี่ เฮาก็ได้ <laughs> คักแท้เนาะท่านผู้ชม ว่าแล้วก็ได้ เอามื้อละตันท่านผู้ชมเอ้ย คิดเอาตันละ 3,000 3,800 บาทเนาะ พอมื้อหนึ่งเอาจักสองเที่ยว เที่ยวละตัน เที่ยวละตัน
2 ตัน
โอ้ นี่ท่านผู้ชมมาเบิ่งพรีเซนเตอร์ โอ้ย พรีเซนเตอร์กูมัน เว้าผิดเว้าถูกแต่เช้า เดี๋ยว โอ้ บ่ได้ใส่ถุงมือเฮ้ย <laughs> อยากบอกก็เว้าบ่ถืก นี่ นี่ โอ้ โอ้ ปาดิโต ปุ้ยเจ ปุ้ย โอ้โต โอ้ ท่านผู้ชมนี่ นี่เฮาก็เวลายกเฮาก็หมุนเบิ่งว่ามันมีขาดหัวบ่ ถ้าขาดหัวเฮาก็หัวให้ <laughs> ท่านผู้ชมนี่ ปาโต โนะ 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 ไม่โหม ไม่โหม โอ้ย นี่บ่เต็มคาราเบลปานใดเด้ มันล่มท่านผู้ชม ปีนี้นะ ลมพัดครับท่านผู้ชม ลมพัดตอนต้นมันยังเล็กครับท่านผู้ชม มันเลย มันหักนะท่านผู้ชม ฮากมันนะ นี่ มันจะหักครับ มันเอียงนะ มันหัก มันไม่มี มันเหลืออยู่ฝั่งเดียวนะท่านผู้ชม โอ้ จั่งแม่นเว้ายากเนาะ ภาษาไทยก็ได้ ครูบอกให้เรียนภาษาไทยมันก็ได้เกรดหนึ่ง ปาติโต เฮาสิรวยเด้เจ เฮาสิบ่ร ย สิพอส่ำนี้นะเจ๊ นี่ ผู้ลางคนอยากได้สูตรเนาะ ฮะ อยากได้สูตรบ่ท่านผู้ชม อันนี้สูตรขี้คร้านเด้ท่านผู้ชม นี่ได้ส่ำนี้นะ นี่ โอ้
มันจะยึงแน่นะ จะยึงแน่นะ
โอ้ ไป โฆษณาเลย มัน
มันบ่ล่มเด้นี่
นี่ มันขาดนั่น เนอะ เห็นบ่
อยู่ทางใดเฮ้ยบัดนี้
นี่ ทางพี้ ทางพี้
ว่าใหญ่ๆ
เอา ทางนี้ เออ ไป ขุดอีก ขุดอีก โอ้ย คือมีอำนาจแต่ว่าข่อยเนี่ย
พูดไม่ได้
เออ นั่นล่ะนะ ท่านผู้ชมเห็นบ่
แม่นบ่
นี่ เห็นบ่ ลูกตอมันน่ะ นี่ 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 โอ้ย เนาะ โอ้ย ใหญ่อาลาดส่ำนี้ เจ้าสิบ่ฮ้องกากใช่บ่ เจ๊ เจ๊ อยากได้ใหญ่ส่ำนี้บ่ ฮะ เอาอยู่บ่ ใส่รุ่นใด โอ้ อันนี้ โอ้ นี่ รุ่นพลังเด้นี่เฮ้ย โอ้ย เจ้าก็ไง เจ้าก็มีมารยาทแหน่ ข่อยถ่ายอยู่ เจ้าก็อย่าขุดตั๊ว โอ้ย เบิ่งครับท่านผู้ชม ปีนี้มันฝนตกชุกเกินไปครับ ฝนตกดีก็ดีโพดท่านผู้ชม มันหลดเน่า นี่ท่านผู้ชม นี่มันเน่าครับท่านผู้ชม ส่วนหลาย จุกอีหลีครับท่านผู้ชม จักสิได้กำไรส่ำใดครับ ปีนี้ เอ้า โอ้ย แป๊บเดียวเนาะ 8 นาทีแหละเนาะ โอ้ย นี่บ่เวลาของความสุขเนาะท่านผู้ชม เออ สุกหลายก็ระวังครับท่านผู้ชม พุ้นน่ะ ระวังมันสิไหม้เด้อท่านผู้ชม <laughs> เอ้า มื้อนี้อยากเห็นบ่าวจิมว่าติ โอ้ มื้อนี้บ่าวจิมกับสาวพรเนาะท่านผู้ชมเนาะ สาวพรแห่งเมืองมุกดาหารนี่ <laughs> เอ้า มื้อนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งเศรษฐกิจในภาคอีสานเนาะ ว่าหาเงินกันจั่งใด เช้าๆ นี่ก็ โอ้ย ได้ละ 3,000 ละเนาะ ปานใดสิใช้เนาะ มื้ออื่นนี่ก็ 3,000 อีก มื้อละ 3,000 3,000 แล้วก็ โอ้ย ก็บ่มีหม่องเก็บเลย <laughs> เว้าก็คือเนาะ เอา มื้อนี้ไปแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดี สำบายดี เตะลึง